I would say we were good together. I would say we had fun, but our trails will never run forever. Yeah. Something else is on your mind. Like everything that's good in life always come to an end. We're letting go, drifting apart. There's no use trying to pretend. And I know that it's over. Got the look on your face. It's too hard to explain, but the worst is the pain when you pronounce my name. And you say, Gloria, please don't cry for me. Oh, Gloria, please don't cry for me.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ขอขอบคุณที่กรุณากด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับ Tarottt Horo Channel นะคะ ขอขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่ให้ความสนใจ และไว้วางใจในการทำงานของอาจารย์ได้ติดต่อทีมงาน Tarottt Horo เพื่อจองคิวมาปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ ขอขอบคุณที่กรุณาเปิดโอกาสให้อาจารย์ได้แสดงทักษะการอ่านไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลเพื่อบอกเล่าเรื่องราว สถานการณ์ปัจจุบันของความรักความสัมพันธ์เกย์ สิบสอง ราศี เป็นความรักที่ออกแบบไม่ได้ คลิปวิดีโอนี้เปิดกว้าง เพื่อผู้ที่มีความรักแตกต่างไปจากบรรทัดฐานของสังคม ไม่ว่าคุณจะเป็นความรักชายรักชาย หรือหญิงรักหญิงก็สามารถชมคลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะ ซึ่งอาจารย์พยายามอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่โดยเน้นความสุภาพเพื่อให้เกียรติคุณผู้ชมเพศที่สาม และเป็นวิทยาทานให้แก่เยาวชนได้ตระหนักถึงมารยาททางสังคม แม้ว่าสังคมไทยในปัจจุบันจะยอมรับและเปิดกว้างในสิทธิเสรีภาพทางเพศ เราสามารถเลือกความรักให้เหมาะสมกับรสนิยมทางเพศของเราได้อย่างอิสระก็ตาม แต่ก็ควรคำนึงถึงมารยาทวัฒนธรรมที่ดีงามของสังคมไทยนะคะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ เกย์ ทาโร่ และ The Romance Angels จะบอกเล่าเรื่องราวในสถานการณ์ปัจจุบันถึงสาเหตุปมปัญหาของความรักความสัมพันธ์เกย์ สิบสอง ราศี พร้อมแนะนำการแก้ไขปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ค่ะ ให้เกียรติชาวเกย์ราศีกันย์ค่ะ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ มาดูกันนะคะ เกย์ทาโร่และ The Romance Angels จะบอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวเกย์ราศีกันย์ในช่วงเดือนเมษายนอย่างไรบ้าง ขอหยิบไพ่แทนชาวเกย์ราศีกันย์นะคะ หยิบไพ่มาครบแล้วนะคะ ขออำนาจไพ่ทาโร่โปรดทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวเกย์ราศีกันย์ผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยเถิด ขอเปิดหน้าไพ่ก่อนนะ ชาวราศีกันย์ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์เริ่มต้นด้วยไพ่สองใบนี้ค่ะ ดูไพ่ใบนี้ก่อนนะคะ ผู้ชายสองคนประคองกันนะ แล้วก็มีเด็กตัวน้อยๆวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน ไพ่ใบนี้หมายถึงความสัมพันธ์แบบเป็นครอบครัวค่ะ และยังมีไพ่ใบนี้อีก ไพ่ใบนี้นะ ดูจิตรกรวาดภาพ ราวกับว่าเหมือนคนสองคนนี้กำลังทำพิธี แห่งการยืนยันความรักกันนะคะ นั่นหมายถึงว่าตอนนี้ชาวราศีกันย์ คุณนึกถึงเรื่องความเป็นครอบครัว หากว่าคุณมีความรัก คุณต้องการความรักที่แบบมั่นคงนะ คุณอยากได้คนรักที่มั่นคง คุณไม่อยากมีความรักแบบฉาบฉวยค่ะ ความรักมั่นคงก็คือ ทุกสุขด้วยกัน นะ รักเดียวใจเดียว และสามารถที่จะดูแลกันแบบเป็นครอบครัวนำเขามาเจอครอบครัวเราได้ และอยากให้ครอบครัวของเรายอมรับความรักครั้งนี้นะ แล้วก็ยอมรับในตัวคนรักของเราด้วยค่ะ ดูซิว่าชาวราศีกันย์ คุณจะมีความรักที่เป็นไปในทิศทางที่สวยหรูสวยงามนี้ได้ไหม หากว่าชาวราศีกันย์บางคน คุณต้องการมีความรักที่เน้นหนักไปว่า ไม่ใช่เป็นความรักฉาบฉวย คุณอยากได้ความรักที่มั่นคง ที่สามารถฝากผีฝากไข้กันได้ ดูแลกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ แล้วก็พาเข้ามาให้รู้จักคนในครอบครัวนะ คุณต้องการความรักแบบนี้ เมื่อคุณต้องการความรักที่เป็นรักแบบมั่นคงจริงจังแบบนี้ ดังนั้นคุณก็จะต้องใคร่ควรคิดพิจารณาคนที่คุณคบด้วยอยู่แล้วล่ะว่า เขาจะนำพาให้คุณเนี่ยสมหวังไปแตะอยู่ในจุดที่คุณต้องการหรือไม่ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าเริ่มเล็งเริ่มมอง <laughs> เริ่มสังเกตการดูแล้วล่ะว่า คนเนี้ยดูทรงแล้วจะไปในจุดที่คุณต้องการได้หรือไม่ ไพ่สองใบนี้นะคะ จะหมายถึงว่ามีความคิดนะ เริ่มความคิดที่อยากจะมีความรักแบบมั่นคง แล้วก็ไปในจุดที่ว่าอยากเป็นครอบครัว และก็อยากให้มีโอกาสนำพาความรักครั้งนี้ไปแตะในจุดที่คุณปรารถนานั่นแหละ เหมือนกับว่าตอนนี้ชาวราศีกันย์ คุณมองความรักแบบว่าไม่อยากจะรักเล่นๆนะ ไม่อยากจะรักแบบฉาบฉวยอีกแล้วนะคะ คุณอยากที่จะมีความรักที่มั่นคงนะ มันจะเป็นไปได้ไหม ดูต่อไปค่ะ ในไพ่คู่ที่สาม นั่นหมายถึงว่ายังไม่สามารถที่จะเป็นแบบที่คุณต้องการได้หรอก ไพ่ใบนี้หมายถึงมีอุปสรรคปัญหาค่ะ จิตรกรวาดภาพผู้ชายคนหนึ่งนั่งทำสมาธินะคะ และมีโทรศัพท์วางอยู่ ทุกอย่างที่ปรากฏบนหน้าไพ่สามารถนำมาอ่านและตีความหมายได้หมดนะ หมายถึงว่าการนั่งสมาธิเนี่ยก็คือเมื่อเรารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มีอุปสรรคและปัญหา ความวุ่นวายรอบตัวของเราเนี่ย เราเลือกไม่ถูกเลยว่าเราจะทำตัวอย่างไรดี เราก็เลยนั่งสมาธิเพื่อที่จะใช้สติสัมปชัญญะ เงียบนิ่งสงบของเราเนี่ย หาทางแก้ไขปัญหา โทรศัพท์ที่วางอยู่ แต่มองให้ชัดๆ เขาดึงสายที่ต่อ เอ่อ ที่เป็นสายต่อการสื่อสารน่ะออกนะคะ เขาดึงปลั๊กออก นั่นหมายถึงว่า disconnect นะคะ คือไม่รับการสื่อสารใดๆทั้งนั้นในตอนนี้ ดังนั้นชาวราศีกันย์ ตอนแรกเนี่ยนะ ตอนแรก อยากที่จะมีรักที่จริงจัง และอยากจะคบกันแบบเป็นครอบครัวเลยนะคะ แต่พอถึงเวลาที่คบกันจริงๆ อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาทำให้ไม่สามารถที่จะนำพาคนที่เรารักเนี่ย จูงมือกันไปอยู่ในจุดแห่งความสัมพันธ์มั่นคงหรือชัดเจนได้ ก็เลยต้องมาใคร่ครวญคิดพิจารณาก่อนว่าเอาอย่างไรดี ดังนั้น ในตอนนี้หากว่าเจอหน้ากันแล้ว ต้องทะเลาะกัน ทะเลาะกันบ่อยๆเนี่ยวันหนึ่งอาจต้องเลิกกัน เพราะว่าแก้วถ้ามันมีรอยร้าวมากๆ มันแตกได้ง่ายค่ะ ฉะนั้นก็เลยเจอกันน้อยลง ต่างคนต่างอยู่ไป ไม่เจอกันบ่อยๆอีกแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวจะทะเลาะกัน ปัญหาบนเส้นทางรักของคุณเนี่ยก็คือ เนี่ยไพ่ใบเนี้ยคือความลังเลใจ และการมีความหวาดระแวงค่ะ แล้วก็ไม่ไว้ใจกัน มีความคิดต่อกันไปในด้านลบนะ พอคิดต่อกันไปในด้านลบ มีอะไรคลางแคลงใจนิดนึง สาดอารมณ์ใส่กัน ฉุนเฉียววู่วาม ข่มอารมณ์ไม่อยู่ค่ะ นะ วีนเหวี่ยงใส่กันได้ง่ายค่ะ และยึดมั่นถือมั่น ในความคิดในอุดมการณ์ของตัวเองนะ เวลาที่คิดอะไรเนี่ย มักจะคิดว่าตัวเองน่ะถูกต้องเสมอค่ะ ไม่ลดลาวาศอกลงให้แก่กันเลยค่ะ นี่แหละคือเป็นประเด็นปัญหาของชาวราศีกันย์นะ นั่นก็คือคุณไปแตะในจุดประเด็นที่ว่า คนเราเนี่ยเมื่อเวลาที่ เริ่มรักกันเนี่ย น้ำต้มผักก็ว่าหวาน โอ้โห อาจารย์เปรม <laughs> พูดถึงคำโบราณขึ้นมาเลยทันที จริงหรือไม่ ตอนแรกที่เราคบกันเนี่ย อะไรก็ดีหมด แต่เมื่อเวลาที่คบกันยืดยาว คราวนี้แหละ ความเป็นตัวตนของตัวเองก็เผยออกมา นั่นก็หมายถึงว่า ความเป็นตัวตน บางอย่างอาจจะทำให้อีกคนนึงเนี่ย นะ สะกิดใจ คนสองคนเวลาที่อยู่ใกล้ชิดกันมากๆ มักจะเกิดปัญหานี้ค่ะ ก็คือ ขาดความเคารพซึ่งกันและกัน ขาดความเกรงใจกันนะ และเวลาที่ไม่พอใจก็เอาแต่ใจตัวเอง วีนเหวี่ยงได้ง่ายค่ะ เนี่ย คู่รักนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เจอสถานการณ์แบบนี้ทั้งนั้นค่ะ ไพ่สรุปสามใบ เวลาที่มีปัญหาเนี่ย แก้ไขไม่ค่อยได้ค่ะ ยิ่งแก้ไข ยิ่งเป็นไฟลามทุ่ง ยิ่งคิดว่า จะปรับความเข้าใจกัน ยิ่งเป็นไฟลามทุ่ง เวลาที่มีปัญหาทะเลาะกันเนี่ย ทำเป็นนิ่งเฉยเนี่ยจะดีเสียกว่า ถ้าหากว่ากวักมือเรียกให้มาเคลียร์ จับเข่าคุยกันและต้องการให้เคลียร์ ดูเหมือนจะทำไม่ได้หรอก เพราะว่าบนความสัมพันธ์ คนสองคนเนี่ย มีคนใดคนหนึ่งที่ไม่ชอบเคลียร์ ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ นี่เลยค่ะ เบื่อหน่าย เซ็ง นะ เบื่อในความสัมพันธ์ค่ะ สุดท้ายไพ่เมจิกเชียน <laughs> ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี ลองฟังดูนะ ชาวราศีกันย์ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า เวลาที่มีปัญหาใดๆเนี่ย คุณต้องพยายามพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ย ถ้าคุณไปตามสถานการณ์นะคะ เวลาที่เกิดอุปสรรคปัญหา แล้วคุณปล่อยอารมณ์ ปล่อยใจ ปล่อยความรู้สึกไปตามสถานการณ์ คือโกรธวีนเหวี่ยงเนี่ย ยิ่งจะทำให้ความรักเนี่ยย่ำแย่ แต่ถ้าหากคุณเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือ เมื่อเวลามีอุปสรรคและปัญหาเนี่ย ให้คุณ พยายามคิดมุมกลับว่า ความรักเนี่ย ความรักระหว่างคุณสองคนเนี่ย มันอาจจะต้อง นิ่งเงียบนะ นิ่งเงียบเสียดีกว่าค่ะ ถ้าหากย้อนถามอาจารย์ว่า อาจารย์ท่านนิ่งเงียบเขาก็ได้ใจสิ คุณต้องดูคู่รักของคุณค่ะ ว่าคู่รักของคุณเนี่ย นิสัยด้านมืดเขาเป็นแบบไหน ถ้าหากว่าคู่รักของคุณเนี่ย เขาไม่ชอบ ให้มาท้วงติงในความผิดของเขา นะ ถ้าหากว่าคู่รักของคุณเป็นประเภทว่า ความผิดของฉัน อย่ามาท้วงถามนะ ฉันไม่พูด มีนะคะ บางคนที่ไม่ยอมรับความผิดของตัวเองเนี่ย และเวลาที่เขาจะ สำนึกผิดได้ ให้เขาสำนึกผิดเองอะ เราไม่สามารถที่จะไปท้วงติงไปไปบอกอะไรเขาได้ พอเราท้วงติงบอกเขาหาว่าเราไปสอนเขา ฉะนั้นคุณต้องใช้วิธีการแนบเนียนเหมือนนักมายากลเนี่ยก็คือ คุณต้องหาวิธีบอกเขาโดยที่ จริงๆแล้วเขาไม่รู้เลยว่าคุณหลอกด่าเขาอะค่ะ <laughs> ชาวราศีกันย์ คุณเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์บอกใบ้ให้ไหม คือถ้าหากว่าคุณเจอคู่ของคุณที่ เขาเป็นประเภทว่า ต่อให้ผิดแค่ไหนก็ไม่ยอมรับน่ะนะ โจรปากแข็งเนี่ย ยิ่งถ้าหากว่าคุณเนี่ย โหไปพูดตรงๆเนี่ย ความวิบัติเนี่ย นะ ความผิดกลับกลายมาอยู่ที่คุณ ฉะนั้นเวลาที่คุณจะนะ เวลาที่คุณจะปรับความเข้าใจกับคู่รักของคุณเนี่ย คุณต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส คือ เนี่ยคิดเหมือนนักมายากลนี่แหละ ทำให้เขา ไม่ทันคุณน่ะนะ ทั้งๆที่คุณน่ะหลอกด่าเขาแล้วหลอกสอนเขาอยู่นะคะ ชาวราศีกันย์ กุมขมับเลย โอ้ยอาจารย์ <laughs> มันขนาดนี้เลยเหรอครับ มันขนาดนี้เลยเหรอคะ มีนะคะ ผู้ที่ติดต่อมาจองคิวปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์ไม่ใช่ ที่จะดูดวงทั่วไปนะ ผู้ที่มาจองคิวปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์รู้ดีเลยว่าอาจารย์เปรม ให้เวลาปรึกษาสองชั่วโมงเนี่ยคือการที่อาจารย์โค้ชหรือแนะนำทางด้านจิตวิทยาล้วนๆเลยค่ะ เมื่อเวลาที่อาจารย์เปิดไพ่ดูแล้วนะ และมีเรื่องจิตวิทยาขึ้นมาเนี่ย ผู้ที่มาปรึกษาเนี่ยเตรียม สมุดปากกาจดเลยนะคะ เพราะอาจารย์จะ โค้ชในเรื่องจิตวิทยาให้ เพื่อให้คุณได้นำหลักจิตวิทยา ไปแก้ไข ไปปรับปรุง ในเรื่องราวความรักของคุณค่ะ ดังนั้น เวลาสองชั่วโมงเนี่ยบางคนนะไม่พอ บางทีอาจารย์ต้องยืดเวลาให้ถึงสามชั่วโมงนะคะ ซึ่ง อาจารย์อาจจะแปลกใหม่ในสังคมไทยนะคะ จะไม่เหมือนการดูดวงเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาให้เทพคิวปิดท่านแนะนำนะคะ ชาวราศีกันย์ เทพคิวปิดท่านจะแนะนำให้แก่ชาวราศีกันย์ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ Past Life Relationship ค่ะ Past Life Relationship นะคะ โดยปกติแล้วไพ่ใบนี้จะหมายถึงว่า คนในอดีตนะ กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่เมื่ออาจารย์พูดถึงความหมายในคลิปวิดีโอนี้ อาจารย์จะหมายถึงว่า ชาวราศีกันย์คะ หากว่าบนเส้นทางความรักของคุณเนี่ยก่อนหน้านี้นะ คุณเคยบาดหมางกับคนรักของคุณนะคะ ทำให้คุณคิดว่าไม่สามารถที่จะนำเขาเนี่ยมาเป็นตัวจริงในชีวิตของคุณ แต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่คุณและเขานะร้างห่างกัน ต่างคนต่างอยู่แยกกันไป ด้วยการที่อาจจะทะเลาะกัน หมางเมินต่อกันนะคะ อาจารย์คิดว่าในตอนนี้คุณอาจจะได้กลับมาคุยกันใหม่นะ หากว่าชาวราศีกันย์ คุณใคร่ควรวิเคราะห์แล้วว่า การที่เราแยกจากกันก่อนหน้านี้ แท้ที่จริงแล้วนะ คุณก็ยังคงรักฝังใจกับเขาอยู่ค่ะ หากว่าในช่วงเมษายนนี้คุณได้กลับมาเจอกันใหม่ ดังนั้นก็ลองปรับความเข้าใจกันดูนะคะ ว่าเรื่องราวบาดหมางในอดีตนั้น คุณสามารถที่จะแก้ไขกันได้หรือไม่ หากว่าแก้ไขกันได้ ก็จะทำให้เป็นนิมิตหมายอันดี ทำให้ฐานไฟเก่านะ ครุกรุ่น และคุณก็กลับมา ได้คบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือชาวราศีกันย์บางคน คุณอาจจะได้เจอคนรักเก่านะ อ่ะ ลองดูนะคะ ว่าในเดือนเมษายนนี้ ชาวราศีกันย์ คุณจะปรับความเข้าใจกับคนรักของคุณ คนเดิมของคุณนั่นแหละได้หรือไม่ หรือชาวราศีกันย์บางคน คุณก็จะได้เจอคนที่คุณเคยพบเจอในอดีตเก่าก่อนนู้น กลับเข้ามาหาคุณในตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอรักแบบไหน อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ทุกคนนะคะ แล้วพบกันเดือนหน้าค่ะ